ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ปีนี้วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา การแสดงธรรมเป็นครั้งแรก ประกาศพระพุทธศาสนา แก่ชาวโลกและเป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก โดยมีโกณฑัญญะเป็นผู้ได้บรรลุธรรมได้รับรู้แห่งพระธรรมเทศนาที่พระองค์ทรงแสดง ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นองค์แรก และทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และวันถัดมาก็คือวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์ เถรวาทอธิษฐานเข้าพรรษาประจำอยู่วัดใดวัดหนึ่งตลอดระยะเวลา3 เดือนในฤดูกาลเข้าพรรษาฤดูฝน ซึ่งเป็นไปตามพระวินัยบัญญัติ จะไม่ไปนอนค้างคืนค้างแรมในที่อื่น เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนชาวไทย จึงได้สืบทอดประเพณีปฏิบัติทำบุญในวันเข้าพรรษามาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานี้ ทางคณะสงฆ์จังหวัดลำปางร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางจัดให้มีการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า แสดงตนเป็นพุทธมามกะเวียนเทียนในช่วงค่ำของวัดต่างๆโดยเฉพาะพระอารามหลวงทั้ง4แห่งและวัดใกล้บ้าน จึงขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันรำลึกนึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแก่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเว้นจากการทำบาปทั้งปวงทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาด และชีวิตของเราจะได้พบกับความสุขแท้จริงดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขขอเจริญพร